กลับไทยไปเดือนกว่านะคะ มาดูกันค่ะว่าสวนเป็นยังไงบ้างนะคะ ดอกไม้ยังอยู่สภาพดีนะคะ แล้วก็ออกดอกเยอะกว่าเดิมด้วยนะคะ น้องยังปลอดภัยนะคะ ไม่ตุยนะคะ ตรงนี้คือโตกว่าเดิมเยอะมากเลยค่ะ ทั้งแนวเลยค่ะ ตอนก่อนกลับนะคะ น้องยังต้นเล็กยังออกต้นละดอกสองดอกอยู่เลย ตอนนี้ออกเต็มเลยนะคะ ดีใจมากๆเลยที่น้องไม่ตุยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสวนผักกัน จะบอกไว้ก่อนนะคะว่าบอกแฟนไว้ค่ะ สั่งไว้ว่าไม่ต้องถอนไม่ต้องตัดอะไรที่ต้นไม้ต้นผักเด็ดขาดนะคะ ให้รดน้ำอย่างเดียว เพราะว่ากลัวแกจะถอนต้นผักออกไปนะคะ แกก็ทำตามจริงๆ รดแค่น้ำอย่างเดียวนะคะ หญ้าต่างๆคือขึ้นเต็มเลยค่ะ นี่คือหน้าตาพริกของเรานะคะ น้องไม่ตาย ก็มีเป็นพวกกระเจี๊ยบนะคะ ต้นพริกต่างๆที่เห็นรกๆสูงๆนั่นคือต้นผักชีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นผักชีของเรานะคะ อันนี้คือผัก เอ้ยไม่ใช่ค่ะ มันเป็นต้นพริกนะคะ จากรอจากหน้าหนาวแล้วก็ก่อนกลับไปคือน้องยังไม่ออกเม็ดเลยค่ะ ตอนนี้ออกเม็ดเรียบร้อยแล้ว ดูพยายามน้องสู้ น้องพยายามสู้ชีวิตมากนะคะ อันนี้ก็เป็นผักที่รอดจากปีที่แล้วนะคะ รู้สึกว่าเจ้าพริกคือพอเขาได้แดดพอเข้าหน้าร้อนปุ๊บเขาจะโตเร็วมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ออกดอกแล้วค่ะ ขนาดต้นไม่ถึงคืบนะคะ มาดูกันตรงนี้ เห็นไหมคะ ผักชีคือเขาแก่เต็มที่แล้วนะคะ พร้อมเก็บเมล็ดแล้วนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาเก็บเมล็ดไว้เพื่อเพาะในปีหน้านะคะ เขาบอกว่าอันนี้คือซื้อมาปลูกแค่ปีเดียว ซื้อต้นมาปลูกแค่ปีเดียว จากนั้นน้องก็ร่วงนะคะ เม็ดร่วง มันก็ออกเต็มสวนแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะค่อนข้างรกหน่อยนะคะ เพราะว่าแฟนเขาก็ทำตามที่สั่งจริงๆว่าห้ามถอนอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักสลัดต่างๆนะคะ ที่เห็นเยอะๆตรงนี้จะเป็นหัวไชเท้านะคะ รอบนี้ปีนี้คือค่อนข้างหัวใหญ่ อันนี้เป็นแตงกวาค่ะ แตงกวาปีนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพอากาศที่ร้อนมากด้วยก็ได้นะคะ เขาก็เลยไม่ค่อยออกลูกเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะเป็นโหระพานะคะ โหระพาของเราก็เริ่มออกดอกแล้ว ก็จะแบ่งไว้ตัดยอดทิ้งตัดดอกทิ้งนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวผักกาดเห็นไหม ปีนี้หัวโตแล้วนะ ไม่ใช่หัวโสมเกาหลีแล้วค่ะ ปีที่แล้วปลูกคือเป็นหัวโสมเกาหลีเลยค่ะ พอน้องไม่โตนะคะ อันนี้หัวโตแล้วค่ะ เดี๋ยววันหลังให้โตกว่านี้นิดนึง เดี๋ยวมาถอนกันค่ะ เดี๋ยวต้องมาตัดแต่งกิ่งนะคะ นี่ก็เป็นโหระพา อันไหนที่ออกดอกเราจะเก็บไว้นะคะ ปล่อยให้เขาออกดอกเพื่อเขาจะได้มีเมล็ดนะคะ ไว้ปลูกไว้เพาะปีหน้าค่ะ จริงๆคือก็กินไม่ทันอยู่แล้วนะคะ เก็บเมล็ดไว้ดีกว่า กำลังจะเลื่อนผ่านแล้วเชียวตาเห็นอะไรแวบๆนะคะ อดไม่ได้ นี่ค่ะกระหล่ำดอกจากที่เราบ่นว่ามันไม่ออกดอกจากปีที่แล้วปีนี้ มันมาออกหน้าร้อนเซอร์ไพรส์สุดนะคะ มีดอกในหน้าร้อน ปกติเขาจะออกดอกในหน้าหนาวเนาะเออ ดีนะไม่ตัดทิ้งไม่ถอนทิ้ง มาดูตรงนี้ก็โรคอีกเหมือนกัน ที่ตายไปก็คือมะเขือเทศทั้งสองต้นตายไปเลยค่ะตรงนี้ อาจจะเป็นเพราะสภาพดินนะคะกะเพราของเรายังอยู่นะคะ ยังอยู่ครบทุกต้น แต่ว่า วัชพืชต่างๆ มันมามันมาบดมาบังนะคะทำให้น้องไม่ได้แดดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องตัดยอดทิ้ง ตัดใบพวกหัวไชเท้าทิ้งนะคะ ไม่ให้แบบ บังแดดเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นต้นผักชีนะคะ ค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวเราต้องมาจัดการตรงนี้ คือยังไม่ถอนทิ้งแต่ว่าต้องจัดการทำให้แดดส่องถึงพืชข้างล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ ต่างๆที่ปลูกไว้ก่อนกลับโตเร็วมาก เดี๋ยววันหลังจะมาอัปเดตใหม่นะคะ หลังจากที่เราจัดการสวนทำความสะอาดสวนนะคะ